ค่ะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
พระปางกู่สวนแตงนะผมก็ยังไม่รู้ประวัติที่แท้จริง
ปางกู่ อ๋อค่ะ
ที่จริงแล้วก็มันตั้งอยู่ในอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ
ค่ะ
ในจังหวัดบุรีรัมย์ นะปางกู่สวนแตง อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่สมัยศตวรรษที่
ใช่
สิบเจ็ด สิบแปดก็ประมาณเก้าร้อย
โอ้
ปี
สมัยเจ้าชายวรมันนะเจ้าชายวรมัน
ที่ผ่านมาครับ แต่ยังคงความสมบูรณ์และสวยงามอยู่นะครับปางกู่สวนแตง
อืม อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมขอมไหมพี่
อยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ นะ
ขอมเนาะ
ปราสาทขอมปราสาทขอมครับตั้งแต่สมัย
เกี่ยวกับปราสาทขอมนะคะปรา
มีปราสาทประธานอยู่ตรงกลาง นะครับมีประตู
ใช่องค์ใหญ่สวยด้วย
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ประตูทางเข้าทางเดียว
อืม ปางกู่
และส่วนประตูด้านหลังทำเป็นประตูหลอกนะครับ ไม่เขาปิดทึบหมดเลย เป็นแบบทรงมหาอุดนะครับ
มันจะมีประตูปิดหมดเลย มีเข้าด้านหน้าได้ทางเดียวนะคะ